เหลือดูแลพี่น้องในชุมชนนะครับที่สังคมควรจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับธนนิเทศนะครับดรครับ รักษาการเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ครับท่าน เจ้าของงานนะครับพื้นที่ ท่านในอำเภอสหัสขันธ์นะครับ
สารเทโว พระเจ้าเปิดโลก มาชมขบวนยาตรา เทพนางฟ้าเปตายยิ่งใหญ่ สังคม
จากการปากกาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทุนที
ปฏิบัติต้องเร่งมัน
เมืองงามสม จอมชนพระประชาชน
ดูแลตัวเองยังไม่ได้นะครับผู้ป่วยติดเตียงบ้างผู้สูงอายุบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับที่
น้องในพื้นที่ก็ประสบ ภัยพิบัติทางน้ำหรืออุทกภัย เราก็ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน พี่น้องที่ประสบอุทกภัยรวมไปถึงพี่น้องที่ มีความเป็นอยู่ลำบาก อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เพิ่มเติมเข้ามา ในรูปแบบของการจัดงานนั้น ก็ต้องการที่อยากจะให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วม ตามหลักบุญกิริยาวัตถุ นะบุญกิริยาวัตถุสามอย่างที่พวกเราชาวพุทธคุ้นเคยดีก็คือการให้ทาน นะการทำบุญตักบาตรนี่ก็เป็นการให้ทาน นะแล้วก็ยังรวมไปถึงการให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมได้มา เสียสละสามัคคีกัน
ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเป็น หนึ่งในไม่กี่งานสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์เรา นะครับที่ จังหวัด นะครับร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของคณะสงฆ์จังหวัด กาฬสินธุ์ในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับก็เรียนว่ากิจทั้งในเชิงคุณภาพ ทั้งในเชิงปริมาณ นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออ้างอิงในส่วนของพุทธประวัติ ทำให้ผู้คนที่มาร่วมกิจกรรมในงานประเพณีนั้นนะครับได้รับบุญกุศลได้รับอานิสงส์ผลบุญในอันที่จะสร้างความสุขใจทั้งในภพนี้และภพหน้านะครับว่ากันอย่างนี้บวกลบคูณหารแล้วก็อยู่ที่สิบแปดปีเศษๆแล้วนะครับที่เรามีกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับและมีการพัฒนาการ ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยมาโดยลำดับ นะครับ ไม่ว่าจะในส่วนของกิจกรรมในเรื่องของการตักบาตร ต่างๆมากมายนะครับที่จะสร้างความประทับใจให้กับท่านที่ได้มาในครั้งนี้ซึ่งในรายละเอียดผมเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านนายกก็ดี
จำลองในเรื่องคือคือเราเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราทำบุญนะคะเราก็อยากจะได้บุญนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้จำลองเหมือนแบบมีนางฟ้านางสวรรค์แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยได้มาโปรดสัตว์ต่างๆให้พวกเราเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์ของการตักบาตรเทโวโรหณะของอำเภอสหัสขันธ์หรือของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ในงานตักบาตรเทโวโรหณะเนี่ย เราได้ เตรียม กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็กลุ่มเกษตรแปรรูปของโคกหนองนาในจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับ สามถึงห้า ดาวนะครับ เตรียมมาจำหน่ายอยู่ที่ สี่สิบ กลุ่มนะครับ
กิจที่สามารถ เป็นรูปธรรมแล้วก็จับต้องได้ค่ะ ซึ่งเกิดจากความเข้มแข็งของคณะสงฆ์ของชุมชนและของทุกภาคส่วนนะคะในการร่วมมือกันนะคะโดยการจัดงานนอกจาก ได้ทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ส่งเสริมกิจกรรมทางด้านศาสนา หรือ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามแล้วก็ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
มาอำเภอสหัสขันธ์แล้วเที่ยวได้ทั้งธรณีวิทยาวัฒนธรรม พบปะทางศาสนารวมถึงการจับจ่ายใช้สอยเอ่ออาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในพื้นที่อย่างที่หลายๆท่านได้กล่าวถึงแล้วนะครับ
จะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญนะคะซึ่งวันที่สามนี้เราก็จะมีในเรื่องของการ สักการะพระประชาชนบาลนะคะซึ่งเป็นเจ้าเมืองของ สหัสขันธ์นะคะแล้วก็ใครที่เป็นลูกหลานนะคะก็จะได้เข้ามาร่วมในการที่จะสักการะด้วยนะคะส่วนวันที่สี่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการตักบาตรเทโวโรหณะนะคะซึ่งก็จะมีกิจกรรมนะคะช่วงเช้านะคะที่มีการตักบาตรนะคะแล้วก็
ก็เพราะเห็นว่า พุทธธรรมคำสอนของพุทธ ธรรมะอันเป็นสัจธรรมความจริงรวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของบ้านเมืองเรา นะเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก ดำเนินกิจกรรม ดังกล่าวนี้เพื่ออะไรก็ได้พูดไปแล้วข้างต้น แต่หลักที่สำคัญที่อยากจะ ชวนเชิญทุกๆคนที่ที่ได้รับทราบเรื่องนี้แล้วได้สื่อสาร ก็คือการปลูกศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะประการที่สองก็ให้พวกเราได้มีโอกาสได้บำเพ็ญทานหรือเสียสละ นะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเป็นคำโบราณความหมายก็คือถ้าเราทำความดีร่วมกันแล้ว เราก็จะไป เราก็จะมีอนาคตอนาคตที่ดีร่วมกัน นะที่บ้านมีความจำเป็นตลอดไปก็คือความรักความสามัคคี สามอย่างนี้คือศรัทธาเสียสละสามัคคี มีเป็นความมุ่งหมาย ในการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโว อันหนึ่งศาสขันธ์นี้
งานประเพณีตักบาตรเทโวปีนี้นะคะ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ พวกเรา นะครับทั้งฝ่ายคณะสงฆ์และก็ฝ่าย ฆราวาสเนี่ยนะครับเรามาร่วมกันแถลงข่าวนะครับเพื่อจะบอกกล่าวสื่อสารถึงงานประเพณีสำคัญของ จังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับซึ่ง เป็นอาจจะเป็นหนึ่งในแปดงานสำคัญของจังหวัดทั้งปีนะครับซึ่งงานนี้ใช้ ชื่อว่างานตักบาตรเทโวโรหณะนะครับจัดขึ้นที่ บันไดสวรรค์นะครับเขาภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งจะจัดงานในช่วงของวันที่สามถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่ง ภายในงานนะครับก็คงจะเป็น ส่วนสำคัญสำคัญอยู่ทั้งสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือ เป็นงานประเพณีการตักบาตรเทโวนะครับก็คือในช่วงของ วัน ออกพรรษานะครับก็จะมี การตักบาตร ในทุกพื้นที่นะครับและก็ในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็มีความเป็นพิเศษนะครับโดยพื้นที่เขาภูสิงห์เรามี บันได ลงเดินลงมาจากภูเขาเขาภูสิงห์นะครับจำนวน
หกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบสี่
หกร้อย ห้าสิบสี่ขั้นนะครับไม่ใช่น้อยนะครับโดยมีพระคุณเจ้าจาก ทั้งอำเภอสหัสขันธ์นะครับอุ้มบาตรลงมาบิณฑบาต นะครับให้ พี่น้องประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันตักบาตรในวันที่วันที่สี่นะครับในส่วนวันที่ห้าก็จะมี ในเรื่องของการ สักการะ พระประชาบาลนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าเมืองสหัสขันธ์นะครับแล้วก็ในงาน วันอื่นๆนะครับนอกเหนือจากสองวันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมนะครับในเรื่องของการส่งเสริมการค้าการขายส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่นะครับดังนั้น งานในครั้งนี้ผมเรียนไปในการแถลงข่าวว่าเรามีทั้งในเชิงคุณภาพและในเชิงปริมาณ นะครับในเชิงคุณภาพนั้นก็คงจะเป็นความสำคัญพลังความศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนที่จะได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในโอกาสวัน นะครับออกพรรษานะครับซึ่งก็ มีลักษณะของความเป็นพิเศษนะครับก็คือสื่อจำลองถึง ภาพพุทธประวัตินะครับในสมัยที่ พระพุทธเจ้า นะครับยังมีชีวิตอยู่ว่างั้นนะครับพระองค์ท่าน พระองค์ก็ เดินลงมาจากดาวดึงส์เพื่อจะลงมาโปรดสัตว์นะครับเราก็จำลองในส่วนของเขาภูสิงห์เป็นดาวดึงส์ บันไดสวรรค์ก็เป็นบันไดที่ พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเสด็จลงมา บิณฑบาตนะครับผู้คนที่มาก็ถือว่าเป็นพวกเราที่จะได้ร่วมกันทำบุญนะครับซึ่งในวันดังกล่าวนั้นก็เรียนว่าอยากจะได้เชิญชวนนะครับให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งในส่วนของ ในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เองพื้นที่ข้างเคียง นะครับหรือในภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยเนี่ยนะครับได้มา ร่วมกันทำบุญนะครับในการตักบาตรเทโวโรหณะ กับพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยภายในงานนี้นะครับเราก็มีสิ่งของนะครับที่เป็นผลผลิตสิ่งของที่เป็นอาหารที่เป็นของเด่นของดังของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมที่จะ ชวนให้ท่านมาชิมพร้อมที่จะเชิญให้ท่านมาจับจ่ายซื้อหานะครับและนอกจากนั้นเข้าใจว่ากาฬสินธุ์เราไม่ได้มีแค่ สถานที่ท่องเที่ยวหรือ จุดที่เราจะตักบาตรที่เดียวเรา นะครับเท่านั้นแต่เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกในหลายพื้นที่นะครับหรือแม้กระทั่งในสหัสขันธ์เองเนี่ยเราก็มีพิพิธภัณฑ์มีสะพานเทพสุดา นะครับมี วัดภูข้าวนะครับหรือมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะได้เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวพี่น้องที่มาร่วมตักบาตรในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับได้แวะไปเยี่ยมชมนะครับได้แวะไปซื้อได้แวะไปจับจ่ายซื้อหานะครับโดยทางจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับวันนี้เราคุยกันไว้ว่า เราจะอ้าแขนต้อนรับนะครับทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้นะครับจะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มากันเยอะๆนะครับมาแล้วรับบุญกลับไปเยอะๆนะครับ ได้มีโอกาสอุดหนุนช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยในขณะเดียวกันนะครับ
เราต้องเดินลงอีกรอบนะคะจะได้เห็นแบบ เห็นเห็นเห็น
เราพอละ เราพอแล้วเราแค่นี้แหละ
ไม่มองเท้าเดี๋ยวพลาดล้มลงไป ไม่อยากออกมาเก็บข่าวภาพเรานี้
เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยไม่เอาทำไม
แล้วก็ไปถึงก็ไปเข้าเฝือกอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่หันหนี